ครับ อันนี้ก็จะเป็นคูดมีไฟนะครับ ไฟบวกนะครับ ก็จะเข้าเส้นสีเขียวนะครับ บวกจะเข้าเส้นสีเขียวนะครับ ส่วน ไฟ กาวนะครับ จะเข้าเส้นสีขาวนะครับ ก็ดึงไฟเข้าได้เลยครับ สีเขียวก็ดึงไฟหรี่จากมัลติฟังชันได้เลยนะครับ ส่วนสีขาวก็ดึงกาวจากตัวถัง โครงพวงมาลัยก็ได้นะครับ ก็จะติดเหมือนกันนะครับ ส่วนอีก2เส้นก็จะเป็นระบบของคูดนะครับ คูดคอนโทรลนะครับผม ก็ ถ้ารถเดิมมีอยู่แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้เป็นแท้นะครับ แท้ญี่ปุ่นตัวนอกนะครับ ก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ไฟก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นแท้ญี่ปุ่นนะครับ งานแท้ญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับ ก็มีหลายแบบหลายอย่างนะครับ แบบนี้ก็จะกาวที่โครงนะครับ กาวที่ตัวน็อตเลยนะครับ แล้วก็ไฟหรี่บวกก็จะเข้าเส้นสีเขียวเหมือนกันนะครับ เส้นสีเขียวเหมือนกันนะครับ พินนี้นะครับ เส้นสีเขียว เราก็จำไฟ ตัวไฟหรี่มาได้เลยนะครับ จำไฟหรี่เข้าสีขาวสีเขียวได้เลยนะครับ ครับผม อาจจะประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวสีขาวนะครับ รุ่นนี้ที่มี4สายนะสีขาวนี้ ต้องชักออกจากพินนะไม่งั้นมันจะเป็นแต่ครับ แต่จะดังตลอดนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ถ้าคนที่ยังไม่เคยใส่นะครับ ยังไม่เคยติดตั้งนะครับ สีขาวนี้ต้องชักออกจากปลั๊กนะครับ ทั้งขาวทั้งเขียวครับชักออกจากปลั๊กได้เลยนะครับ ก็ไปต่อ กับเขียวก็เป็นไฟหรี่ครับ จากมัลติฟังชันหรือว่าขาวก็จะ ทำเป็นแหวนนะครับ ขันยึดกับตัวน็อตได้เลยนะครับ ตัวน็อตที่ยึด2รูนี้นะครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นมัลติของแท้ครับโตต้านะครับ ก็จะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ คูดคอนโทรลแท้โตต้าแบบมีไฟนะครับ สายไฟก็จะมี4เส้นแบบนี้นะครับ รถที่มีคูดอยู่แล้วนะครับ อยากได้เป็นคูดมีไฟก็ ซื้อไปติดตั้งได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับแท้นะครับเป็นแท้มือสองนะครับ แท้มือสองปลั๊กครบนะครับ ถ้าเบิกที่ญี่ปุ่นชุดนี้ก็น่าจะ 4,500 นะครับ ชุดนี้น่าจะอยู่ 4,500 นะครับแค่สายนี้ก็ เกือบ 2,000 นะครับสายเส้นเดียวนะครับสายพร้อมปลั๊กหัวท้ายนะครับ ประมาณนะครับเห็นราคา part เบิกญี่ปุ่นก็จะประมาณนั้นนะครับ อันนี้กลางคืนเปิดก็ไฟหรี่ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับก็เห็นชัดเจนสวยงามเป็นแนว VIP ครับไฮโซรถหรูไม่เหมือนใครครับเป็นงานแท้นะครับไม่ใช่งานจีนนะครับ โตต้านะครับ มีเข้ามาแค่นี้นะครับผม ราคาก็จะแรงสักหน่อยนะครับ ตามความหายากนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม สนใจยังไงก็ลองทักมานะครับ ถ้ายังเหลืออยู่นะครับ ก็จับจองกันได้ครับ ไม่มีโครงนะครับ PT Shop Chonburi นะครับ 0805803388 นะครับ ก็มีรับติดตั้งให้ด้วยนะครับ ก็มีคิดค่าติดตั้งไปนะครับผม นี่ก็ test ให้ดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เป็น cruise control ที่มี ไฟหรี่แบบนี้นะครับ เป็นของ Toyota นะครับ ก็ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ที่มี cruise control นะครับ ตัวที่ไม่มีไฟก็ใส่เป็นไฟ ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ test นะครับ ทั้ง 3 ตัว test หมดแล้วนะพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ลองดูครับผม ก็จะไม่เหมือนใครครับเท่ๆนะครับ หล่อๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับกลางคืนก็เท่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ ใครที่อยากสุดก็จะประมาณนี้ครับผม ตัวนี้สุดแน่นอนครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ